เล่าเรือเอ้ย
ล่องเรือ
เล่าเรื่อง
บุษบาลุยไฟ
ก็เป็นการต่อยอดละครบุษบาลุยไฟนะคะ เราเชื่อว่าผู้ชมก็มีความสนใจแล้วก็อยากรู้ค่ะว่าประวัติศาสตร์ในยุคสมัยนั้นเป็นอย่างไร ดังนั้นพอละครเริ่มออนไปได้ตอนสองตอนเนี่ยก็มีผู้ชมติดต่อที่อยากจะรับทราบเรื่องราวประวัติศาสตร์เหล่านี้นะคะ ก็เลยเป็นการจัดทริปครั้งนี้ขึ้นมา
วันนี้เราได้เห็นสถานที่จริง ๆ ได้เห็นรูปภาพจริง ๆ รวมไปถึงฝีไม้ลายมือลายเส้น ของศิลปิน
มาทำให้เราเห็นความงามของกิจกรรมไทยมากขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้เห็นแบบที่เราได้เห็นครับ
ก็คือก่อนหน้านี้เราจินตนาการเอาเองเนอะแต่พอวันนี้เราได้เดินทางล่องเรือเราจะเหมือนเห็นแมปอะอย่างนี้
รู้สึกคล้ายพี่จ๋าเหมือนกันว่าเราได้เห็นภาพในละครชัดขึ้น บ้านคนนู้นอยู่ตรงนี้บ้านท่านนี้อยู่ตรงนั้น แพลวชอบวัดอรุณ
ชอบทุกที่เลยนะ แต่ก็อย่างที่พี่แพรบอกคือชอบวัดอรุณคือแบบว่าพอเรากลับไปดูเรารู้สึกว่าแบบคนสมัยก่อนแบบละเอียดมากงานแกะงานลงสีแต่ละอย่างคือแบบเฮ้ยทำได้ไงขนาดนั้นอะไรเงี้ย
งั้นฉันชอบวัดรั้วเหล็ก เดี๋ยววัดรั้วเหล็กน้อยใจ
ที่ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ เห็นข้อมูลของทางเพจละครนะคะ ก็เลยแต่งสกวานะคะ เข้ามาร่วมการประกวดนะคะ และได้รับการคัดเลือกนะคะ
วันนี้ได้เที่ยววัดเยอะมาก แล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับ ทั้งภาพจิตรกรรม แล้วก็จากการเล่าเรื่องของอาจารย์หลายๆท่านนะครับ ที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับ
ก็ประทับใจความงามนะคะของวัดวาอาราม ศิลปกรรมต่างๆ ที่ได้ไปเที่ยวชมในวันนี้นะคะ แล้วก็ประทับใจการดูแลของทีมงานค่ะ ดูแลได้ดีมากๆเลยค่ะ ประทับใจมากค่ะ
ที่ประทับใจมากๆเลยก็คือเรื่องของบรรยากาศในการพาทุกคน ซึมซับสัมผัสเรื่องราวของประวัติศาสตร์พร้อมไปพร้อมกับละครสถานที่ที่พาไปในแต่ละจุดนะครับ มันก็จะมีความผูกร้อย แล้วก็ทำให้สะท้อนเรื่องราวของละคร กับเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยได้แจ่มชัดมากขึ้น เข้าใจจิตรกรรมฝาผนังยุครัชกาลที่ 3 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีความหลากหลายในเรื่องราวของศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็เป็นจุดที่ดีนะครับที่ทำให้เราได้สามารถได้มาซึมซับได้
ผมประทับใจการดูแลจากทีมบุษบาลุยไฟแล้วก็ช่องไทย PBS นี่แหละครับที่ดูแล เฮ้ยแน่นอนแน่นอนผมประทับใจจริงๆผมประทับใจจริงๆ
ก็ฝากละครด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วครับผม
ใครที่ชอบศิลปะวัฒนธรรมไทยดูเรื่องนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
ทางช่อง
ไทยพีบีเอส
หรือว่าจะดูย้อนหลังก็ได้นะครับ ผ่านช่องทางของ VIPAdotme นะครับผม
ครับ
ล่องเรือ เล่าเรื่อง
บุษบาลุยไฟ